สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกันกับ Kanya Happy Family KJAJ อีกแล้วเด้อจ้ะ วันนี้น้องจะพามาแกะกล่องอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ของมาส่งนะจ๊ะ ก่อนคริสต์มาส มาเบิ่งเด้อว่าน้องสั่งหยังมากินก่อนคริสต์มาสนะจ๊ะ แฟนบอกว่าซานต้ามาแล้วว่าซั่น <laughs> มื้อเช้าของมาส่งนะจ๊ะ ได้บรรยากาศเนาะจ๊ะ หนาว ก็เลยนั่งแกะใกล้กองไฟเนาะจ๊ะ มานั่งแกะแกะแกะ พามากินของแซ่บๆเนาะจ้ะ อยากกิน ลุ้นเด้อ บ่ได้ลุ้น ลุ้นบ่อยละ ว่าสิพามาแซ่บอีหยังเถาะ มาแซ่บนะจ๊ะ อู้ย เว้ย เขาเอาหยังมาฝากเนี่ย อันนี้บ่ได้สั่ง ลาวเอาฝากให้เนาะจ้ะ เบิ่ง เอื้อยลาวใจดีมากเลย นี่บ่ได้สั่ง บ่ได้ซื้อเขาเนาะจ้ะ เป็นหมูกระจกเนาะจ้ะ บ่เคยสั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมเนาะจ้ะ ลองชิม ของเอื้อยเขาเฮ็ดเองเนาะจ้ะ ลาวแถมมาแท้ๆเลยเนาะจ้ะ แล้วบ่ได้บอกหยังเด้ ลาวเซอร์ไพรส์มาเนาะจ้ะ แต่อันนี้ปลาร้าปลากะลิ ปลาร้าปลากะดีโตเนาะจ้ะ ของมัก ตอนนี้ก็กินได้แน่บ่ได้แน่เนาะจ้ะ แต่ว่ามักเอาสั่งมาไว้ก่อน แหนมตุ้มจ้า เดี๋ยวจะพามาชิมแหนมตุ้มเนาะจ้ะ กับหมูกระจกของเพิ่นเนี่ย เพิ่นเฮ็ดเอง อันนี้เอื้อยเขาฝากปลารสแห้งเนาะจ้ะ มีเอื้อยคนหนึ่งเขาฝากสั่งมาพร้อมกันเลย อันนี้น้องสั่งมา ปลาหมึกแพเนาะจ้ะ ปลาหมึกไข่เนาะจ้ะ มีไข่ข้างในพร้อมเนาะจ้ะ เดี๋ยวชิมทีละอย่าง ทีละอย่าง อันนี้จิ้งหรีดทอดเนาะจ้ะ ติดใจงวดที่แล้ว อยากกินอีกเนาะจ้ะ เลยจัดการอีกเนาะจ้ะ จัดการอีกรอบ จิ้งหรีดทอด นี่พี่น้องเอ้ย อีกะปู อีกะปูนาเนาะจ้ะ อีกะปูนา อีกะปูนาเนาะจ้ะ โอ้ย ต้องกิน ต้องชิมเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดเผาะเนาะจ้ะ เห็ดเผาะ แต่ว่าบ่ หนูทางนี้บ่กินเนาะจ้ะ เอื้อยเขาฝากซื้อมาเนาะ โอ้ย ตื่นเต้น อีกะปู อีกะปู อยากกินแฮง อยากกินแฮง อีกะปู ต้องจัด ต้องจัดเนาะจ้ะ ตั้งกล้องไว้ข้างเทิงมันก็เลยสูงแน่เด้อ ชิมแหนมตุ้มดิ จัดเลย นี่พี่น้องเอ๋ย ชิมแหนมตุ้มก่อนดู เบิ่งแหนมตุ้มบ้านเฮา หอม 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 มีพริกน้อยๆ พริกน้อยๆ พริกนิดนึง ติดนึง กำลังเผ็ด จับจับ พี่น้องยัง แซ่บ แซ่บมากบอกเลย กระเทียมสักหน่อย พี่น้อง ไม่อยากพลาด พักก่อน <laughs> พักไปเอาจานมาพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะมาแกะอีกระปูอุ้ยกระปูสีม่วง อุ้ยกินอีหยังก่อนพี่น้องเนี่ย ของกินหลากหลาย วันนี้ให้ซานต้าจ่ายให้เนาะจ้ะ นางใจดีมื้อเช้าไอ้ของมาส่งซานต้ามาแล้วว่าสันเราบ่ฮู้ได้ว่าหนูสั่งของ ของมาส่งนางก็ เลยว่าจ่ายให้ฉันด้วยนะ แล้วนางว่าโอเคไม่เป็นไรว่าสันโอ้ยดีใจ แต่ว่ายังไม่ทันได้เงินดอกเดี๋ยวได้เงินเราค่อยไปส่งเพิ่นเนาะยังไม่ทันได้จ่ายของน่ะเอื้อยเขา อยากกินเห็นคนท้องอยากกินเนาะจ้ะเราก็เลยส่งของมาให้ก่อน หมูกระจก กรอบแซ่บเว้ยเราเฮ็ดเอง พี่น้อง ค่าส่งอ่ะ ประมาณ10กว่ายูโรได้ แต่ว่า เอื้อยเขาคิดแค่7ยูโรนึงเนาะจ้ะแล้วก็แถมลดให้อีกมันเป็นเศษมันทั้งหมดมัน133ยูโรลดอีก3บาท เอื้อยเราใจดีมากเลยบ่จักสิว่าจังไหนบ่ฮู้เราสิได้กำไรหรือเปล่าเนี่ย ชิมชิมชิมหมูกระจก เขาบอกว่า น้องยังทันมีเงินเด้อเอื้อย ต้นเดือนได้บ่ได้บ่มีปัญหาว่าซั่น <laughs> เอื้อยแล้วใจดีใจดี ของแถม ของแถมบ่แม่น ขี้ๆเนาะจ้ะ หลายพร้อมเบิ่ง แล้วก็แซ่บมาก งวดหน้า งวดหน้าต้องสั่งเอื้อยเขานะจ๊ะ พี่น้อง หมูกระจก แบบว่า อุ๊ย นั่งกินเล่นเลยอ่ะ บ่มัน กรอบ แซ่บ ความมันแบบว่าบ่มีเนาะจ้ะน้ำมันนี่ออกเบิดเลยบ่ให้เฮาแบบว่าเอียนเนาะจ้ะ กินแบบเพลิดเพลินเลยอ่ะ พี่น้องเอ๋ย ถ้าบ่ลองสั่งนี่ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะถ้าไม่ลองชิมก็บ่ฮู้เลยอ่ะว่ามันแซ่บ พี่น้อง แซ่บน้องกันมา โอ้ย หมูกระจก แซ่บมาก คนไทยเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดหยังก็แซ่บก็แซ่บเนาะจ้ะ ครับ แล้ว จิบโปงงวดที่แล้ว 3 มื้อ เกลี้ยงตับ อยากกินติดใจ สั่งอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพากินอีปูเด้อ รอแป๊บนึง <laughs> แม่ม่าน แม่ม่าน นั่งกินอยู่เนี่ย นั่งกินคากล่องเนาะจ้ะ <laughs> คือทำ พี่น้อง ลูกชายหลับ ลูกสาวไปกับพ่อ ไปบ้านพ่อปู่ ตัวเองก็ฟรีไปเลยนะจ๊ะ แล้วปลาหมึกไข่ เวลาว่างๆก็สินั่งจี่อยู่ใกล้ๆกองไฟนี่ล่ะ ติดใจหมูกระจก ส้มคือหิวข้าวเนาะ <laughs> พี่น้อง บ่เคยกิน ครั้งแรก แซ่บแซ่บ มาโซยอีกะปูดอง แม่นี่ปูดองมา ของมัก ของมัก เดี๋ยวสิเอาใส่กล่องไว้ ไว้ตำส้มตำส้มเนาะจ้ะ พี่น้อง อีปู อีปู ปูบ้านเฮา ชัดๆ โอ้ย โอ้ย นี่บ่ทันได้เปิดปลาร้าเลยนะ เปิดอีกะปู ปลาร้าบ่ทันเปิดดอก ปลาร้าปลากระดี โตกระดีเนาะจ้ะ โอ้ย อยากนั่งฉีกเนาะจ้ะ แต่เมื่อวานนี้นั่งฉีกปลาร้าก็ยังผะอืดผะอมอยู่ แต่ว่าก็สิเก็บไว้ยามกินดีๆ นี่สิพาฉีกแซ่บๆเนาะจ้ะ เบิ่งอีกะปูสีม่วง พี่น้อง อีกะปูสีม่วง เดี๋ยวพากิน พากิน เอาสักโต เบิ่งเป็นยังไง เอาใส่จาน อุ้ย พี่น้องจ๋า อีกะปู เอาตื่นเต้น บ่ได้เห็นอีกะปูนะดอก โอ้ย จักปีแล้วเนี่ย โอ้ย สารซ่อนเจ้าของ อ้าย อีปู พี่น้อง โอ้ดีใจนำแน่เด้อเพราะว่าบ่ได้เห็นอีปูนานี่ มาโดนแสนโดนแล้วเบิ่งโอ้ยพี่น้องมีแต่สีม่วงมากเลยของมากเลยเนี่ยสีม่วงเนี่ยแนวแซ่บนี่ อันนี้ปูนาตัวผู้เนี่ยอยู่บ้านนอกเฮานี่ว้ายหนูนี่ลุยทุ่งนงทุ่งนาเลยมักอีปูแห้ง มีแต่ตัวผู้เด้อ บ่เห็นมีตัวแม่ มีแต่ตัวผู้ เลยโชว์ตัวผู้ตัวแม่บ่ได้อุ้ย เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยว แงะก่อน ตั้งบ่ได้ ตั้งไหนวะเนี่ย จับ เหียตรงนี้ นี่สิแงะให้เบิ่งเนาะจ้ะ แงะให้เบิ่ง อ้ายพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าอีปู บีบักข้าวนี่สักหน่อยก่อนอะ อันนี้มันออกสักหน่อย พี่น้อง ปูนาดอง ปูนาบ้านเฮาเลย ไม่ได้กินโดนแล้วนึกถึงตำส้มแล้วเนี่ย ไปหาซื้ออีหยังมาตำกันนะบักแค่ลงแค่หลอดเนาะจ้ะ น้ำปลากำลังเข้าที่ แต่ว่าบ่ได้เข้มถึงขนาดนั้นนะจ๊ะกำลังตำส้มแซ่บ มันก็เอาผมถ้ากินแรงออกสิเข้มไปหน่อย พี่น้อง กินเล่นเข้มไปนิด นั่งกินเล่นบ่ได้ ตำส้มอย่างเดียวจ้ะ อุ้ยแต่ว่า บอโฟ กำลังแซ่บ ถ้าตำส้มกินนี่เขาทาเลยมีรสชาติเปรี้ยวหวานให้มันกบกันเนาะจ้ะ แซ่บ พักก่อนมากินต่อ <laughs> ไปล้างมือมาเนาะจ้ะไปล้างมือมาเตรียม พากินอย่างน้อยบักข้าวเนี่ย เฮ้ย กินหมูกระจกอีกสักหน่อยเนาะพอได้ขาเวลานี่หมูกระจก โซยโซยโซยใส่สักกำพี่น้อง วิเสียดายนะเนี่ย ถ้าว่าสั่ง ถ้าว่าบ่เคยกินเลยอะ เสียดายเลยถ้าว่าบ่เคยลองเนาะจ้ะอะไรมันต้องลองเนาะจ้ะ พี่น้อง ขอบคุณด้วยเขาอีกรอบ เหมือนเจอของสั่งกินเลยอ่ะ งวดหน้าจะบ่พลาดเนาะจ้ะ <laughs> พี่น้อง เบิ่งน้องกินสักนิดนึงนะจ๊ะ น้องขาเวลา <laughs> แซ่บแซ่บ ฟังเสียง แบบว่า มีแต่ความกรอบ น้ำมงน้ำมันบ่มีเลย แซ่บ สงสัยต้องไปหาเบิ่งอยู่ใน Google ละมั้งเนี่ย เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ พี่น้อง แซ่บมาก ยิ่งกินยิ่งเพลินนะจ๊ะ อีหลี อีกสักกำ พี่น้องอ่ะ อีกสักกำ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> เบิดคำบรรยาย มันจะเพลิน ได้ยินเสียง ฟังเสียงเอาเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บ บ่อยากพากย์ มาละ ขอบคุณจ้าที่รับชม พ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า